Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as a shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny.
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มจักรยานสาธารณะนะคะ พวกเรามาในรายวิชา ขบวนการการเคลื่อนไหวทางสังคมค่ะ
ในปัจจุบันนะคะ มหาวิทยาลัยของเรามีบริการจักรยานสาธารณะให้ใช้ แต่มีเพียงแค่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด คัน ซึ่งไม่เพียงพอต่อจำนวนนักศึกษา เพราะ
มีจักรยานแค่ไม่กี่คันที่ใช้งานได้จริง ๆ ค่ะ
เราจึงออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้
เราจะเคลื่อนไหวยังไงนั้น
ไปดูกันเลย
อ่าพวกเรากลุ่มจักรยานสาธารณะนะครับอ่าพวกเราได้ตระหนักถึงปัญหาของจักรยานสาธารณะ ภายในมหาวิทยาลัย ซึ่งมีจำนวนจักรยานที่ให้บริการประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด คัน และในจำนวนนี้มีเพียงไม่กี่คันที่สามารถใช้งานได้อย่างจริง ๆ ส่งผลให้นักศึกษาหลายคนที่ต้องการใช้จักรยานเป็นพาหนะในมหาวิทยาลัย ไม่ได้รับความสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังพบว่าการดูแลรักษาและระบบการยืมคืนจักรยานนั้นยังไม่มีประสิทธิภาพมากเพียงพอ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยพวกเราจึงตัดสินใจเคลื่อนไหว เพื่อเรียกร้องให้ทางมหาวิทยาลัยเพิ่มจำนวนอาจักรยานสาธารณะ และพัฒนาระบบบำรุงให้ดีขึ้น เพื่อให้นักศึกษาสามารถเข้าถึงจักรยานได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
การนิยามขบวนการของตน ขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมแบบใหม่ หรือแบบดั้งเดิม ขบวนการของพวกเราสามารถจัดอยู่ในขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมแบบใหม่ เพราะเน้นไปที่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง หรือโครงสร้างทางเศรษฐกิจ แต่การแต่เป็นการเรียกร้องให้เกิดการปรับปรุงในเชิงนโยบาย และการจัดการทรัพยากรเพื่อสาธารณประโยชน์
การระดมทรัพยากร หนึ่ง ข้อมูลและความคิดเห็นจากนักศึกษา การสำรวจความคิดเห็นผ่านการสัมภาษณ์เพื่อนๆนักศึกษา เพื่อรวบรวมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับปัญหาและข้อเสนอแนะ สอง โซเชียลมีเดียและช่องทางประชาสัมพันธ์ ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Instagram เพื่อให้ความรู้และทำคอนเทนต์เกี่ยวกับประเด็นจักรยานสาธารณะภายในมหาวิทยาลัย และกระตุ้นการมีส่วนร่วมของนักศึกษา สาม ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประสานงานกับทางสภานักศึกษาเพื่อหารือแนวทางแก้ไขปัญหา
กระบวนการทางการเมืองจะแบ่งเป็นสองขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ จัดทำเอกสารข้อเสนอและนำเสนอต่อสภานักศึกษาค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือการใช้เสียงของนักศึกษา รวบรวมความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวมอ เกี่ยวกับประเด็นจักรยานสาธารณะผ่านการทำคอนเทนต์และการสัมภาษณ์ค่ะ
ยุทธวิธีการเคลื่อนไหว หนึ่ง คอนเทนต์ใน Instagram สร้างการรับรู้ผ่านสื่อโซเชียล แชร์ปัญหาและเรื่องราวของจักรยานสาธารณะภายในมหาวิทยาลัยค่ะ สอง สัมภาษณ์เพื่อนๆ ชาวมอ เกี่ยวกับจักรยานสาธารณะ โดยการสัมภาษณ์ทั้งเพื่อนๆที่มีรถจักรยานยนต์ส่วนตัวและไม่มี รวมถึงเพื่อนๆที่เคยใช้บริการจักรยานสาธารณะและไม่เคยเพื่อรับฟังความคิดเห็นและมุมมองที่หลากหลายค่ะ สาม การเจรจาและพูดคุยกับทางสภา การพูดคุยแลกเปลี่ยนกับทางสภาเกี่ยวกับรูปแบบที่เราจะเคลื่อนไหว และทำหนังสือเรียกร้องข้อเสนอให้มีการเพิ่มจำนวนจักรยานเป็นจำนวน สิบห้า คันตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ
ผลสะเทือนโดยการเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับ อาจจะสร้างแรงสะเทือนให้เกิดการนำเสนอประเด็นเรื่องจักรยานสาธารณะ เพื่อมาพิจารณาในวาระการประชุมของทางสภานักศึกษาครับ
บทเรียนและสิ่งที่ได้เรียนรู้ในฐานะผู้กระทำการเคลื่อนไหว หนึ่ง ความสำคัญของข้อมูลและหลักฐาน การมีข้อมูลที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับข้อเรียกร้องของเรา สอง การสื่อสารและการทำงานเป็นทีม ต้องมีการวางแผนและแบ่งงานที่ชัดเจนเพื่อให้คนในกลุ่มสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ความอดทนและความต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในทันที ต้องมีการติดตามผลและความพยายามอย่างต่อเนื่อง สี่ การทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การเจรจาและหาทางออกร่วมกันสำคัญกว่าการเรียกร้องเพียงฝ่ายเดียว
พวกเราหวังว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกให้กับมหาวิทยาลัยของเรา และส่งเสริมให้การเดินทางด้วยจักรยาน กลายเป็นอีกช่องทางเลือกที่สะดวกและยั่งยืนมากขึ้น ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆ เราไปทำงานกลุ่มกันไหม
เราไปทำที่ไหนกันดี
สวนเอฟดีไหม
ก็ดีนะ แต่เราจะไปยังไงดีอ่ะ เราไม่มีมอไซค์นะพวกเราอ่ะ
เฮ้ยแต่เราเห็นโปรโมทของทางสภาเกี่ยวกับจักรยานสาธารณะว่ามอของเรามีให้ใช้บริการด้วยนะ เราลองไปดูกันไหม
ไปดิ งั้นไปดีกว่าไป
เพื่อนๆชาวมอปัดทุกคนครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีการบริการให้ยืมใช้จักรยานสาธารณะแล้วนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของนักศึกษาทุกๆท่านนะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย แอล จี บี ที คิว ทุกท่านสามารถยืมใช้ได้หมดเลยครับ ซึ่งการบริการให้ยืมใช้จักรยานเนี่ยเรามีด้วยกันอยู่สองจุดด้วยกันนะครับ จุดที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นอยู่ หอแปดแล้วก็จุดที่สองก็จะเป็นหอเก้านะครับ ซึ่งการให้ยืมใช้จักรยานสาธารณะเนี่ยมันมีกระบวนการของเขาคือการใช้ยืมเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรของเขาบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ป้อมยามทางเข้าหอเก้าค่ะ เรามาดูขั้นตอนการยืมจักรยานกันนะคะ ขั้นตอนแรกลงชื่อพร้อมหมายเลขจักรยานที่เราอยากขี่ ขั้นตอนที่สองรับกุญแจ และขั้นตอนสุดท้ายปลดล็อกล้อจักรยานค่ะ สถานที่ยืมนะคะจะมีสองจุดก็คือจุดแรกทางเข้าหอเก้าและจุดที่สองทางเข้าหอแปดค่ะ
หากว่าฉันไม่เคียงข้างเธอ อย่างวันนี้
ไม่ไหวเลย
หาก
น่าขับปล่อยมือ
วัน นี้ไม่มีเราเหมือนก่อน อยากอวยพรให้เธอโชคดี ให้เจอคนที่ดี เก็บรอยยิ้ม
มาเร็วเพื่อนๆ ไป
เหนื่อยมากเลยอะพวกแก คาเฟ่โอ้แบบ ไหวไหม
ยาน
ไปเราไปทำงานกลุ่มอาจารย์วาไป
ไปเถอะ
เหนื่อยอ่ะ มามาทำงานต่อเร็ว แต่เราอะก็รู้สึกว่าจักรยานอะก็ใช้ดีนะแต่ก็อาจจะมีบางคันที่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
ใช่ บางคันโซ่ก็หลุดด้วย
ยังเป็นแล้วยังไม่ทันใช้
อืมใช่
ตะกร้าก็มีหลุดบ้าง
ที่ปั่นอ่ะ
ยังหลุดเลย
แล้วคิดว่ามันสามารถใช้ได้ระยะยาวไหมอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันอะ
อยู่ที่
ต้องอยู่ที่คนอะ
เอออยู่ที่คนว่าใช้ยังไง
แต่แต่โดยรวมระบบการยืมการคืนอะไรแบบนี้เราว่าเขาจัดการได้ดีแล้วนะแบบการเซ็นชื่ออะไรแบบนี้ ต้องรอดูว่าเขาจะ ทำยังไงกันต่อ ค่ะเพื่อนๆได้เห็นกันแล้วนะคะ หลังจากที่พวกเราได้ลองใช้บริการจักรยานสาธารณะนะคะ ว่ามีวิธีการยืมการใช้ยังไงบ้างนะคะ
งั้นเราไปฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆชาวมอกันดีกว่าว่ามีความคิดเห็นยังไงต่อจักรยานสาธารณะไปกันเลย
ไปกันเลย
รู้จักค่ะ พอเห็นบ้างค่ะ
ครับ
พอรู้จักอยู่บ้างครับ ก็ พอเห็นอยู่บ้างหน้าหอเก้าหน้าป้อมยามครับ
รู้จักค่ะ เพราะว่าก็จากที่มาอยู่มอนี้ก็เคยได้ใช้เอ้ยเอาปะใช้ แบบ
จักรยานสาธารณะเหมือนกัน
อ่าใช่เคยใช้งานอยู่เหมือนกันแต่ว่าส่วนมากจะ
แบบ
มันจะไม่พอกับจำนวนนักศึกษาค่ะ แล้วก็สภาพของจักรยานก็จะมีแบบชำรุดบ้างพังบ้าง บางทีก็ไปเอาก็มีแบบล้อหลุดบ้าง <laughs> อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่โซ่มันอะไรหลุดเหรอ
โซ่ หลวมไหมหลวมแล้วก็เหมือนแบบ
เออโซ่มันใช่พอปั่นปั่นแล้วโซ่มันก็
อืมมีสนิมอะแบบดู
ตก ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็บางอันก็ stand ก็อ่า ตั้งไม่ได้ แล้วก็ที่ปั่นก็หลุด
อืม
มันแบบ สภาพไม่ค่อยดีอะค่ะ
รู้จักค่ะ ก็ในมอเราเมื่อก่อนค่ะก่อนตอนปีหนึ่งที่เข้ามาแล้วมันมันยังไม่มีใช่ไหมคะแล้วก็พอรู้สึกว่าช่วงปีสามเทอมหนึ่งเนาะที่แบบเอ่อทางมหาลัยเนี่ยก็เอาจักรยานสาธารณะเนี่ยให้นักศึกษาได้ใช้แต่ว่าจักรยานรู้สึกว่าจักรยานมันก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการแล้วก็นักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยก็พารถจักรยานยนต์มาแทนใช้จักรยานยกเว้นน้องปีหนึ่งที่ส่วนใหญ่เข้ามาตอนปีหนึ่งอาจจะแบบทางบ้านอาจจะยังไม่ให้พาจักรยานมาอะไรประมาณนี้
ไม่พอสำหรับนักศึกษาในมอปัตตานีเนื่องจากว่านักศึกษาในมอปัตตานี ซึ่งทุกคนก็ทราบว่าหอในมันแบบเด็กมันก็เยอะพอสมควรที่ว่ามันไม่พอสำหรับจักรยานในในที่นี้ค่ะ
รู้สึกว่ายังไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าจากที่ดูหน้าหอต่างๆ ก็มีแค่ไม่กี่คันที่จอดอยู่หน้าหอทำให้ไม่พอต่อจำนวนนักศึกษาครับ
เรื่องจำนวนนักศึกษาที่มันมากอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็ บางทีอาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการสักเท่าไหร่เพราะบางทีแบบนักศึกษาก็ อาจจะมีจำนวนที่ต้องการจะใช้มากขึ้นอะไรประมาณนี้
ไม่เพียงพอครับต่อนักศึกษาของเราเพราะนักศึกษาของเรามีจำนวนมากแต่จำนวนจักรยานสาธารณะ ในปัจจุบันคือไม่เพียงพอสำหรับนักศึกษาครับ
หนูนะคะมองว่ามันยังไม่เพียงพอค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าตัวคนที่ต้องการใช้จักรยานนะคะมากกว่าจักรยานที่มีอยู่ค่ะอันนี้ก็ต้องการเพิ่ม
ส่วนนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็เพราะว่าเอ่อ ถ้าเกิดความต้องการมากขึ้นเนี่ย ผมคิดว่ามันก็เป็นผลดีแน่นอน
เอ่อส่วนตัวคิดว่าเห็นด้วยนะคะแต่ว่าต้องจัดแจงระบบให้มันแบบเรียบร้อยแล้วก็แบบอย่างน้อยก็คือเราต้องแบบมีระบบเช็คว่าเออเนี่ยจักรยานอยู่จุดนี้จุดนี้หรือว่าเอ่อเอามาแล้วคืนคืนแล้วต้องดูสภาพด้วยแบบบางทีเราแบบไปใช้จะไม่กล้าใช้แบบมันไม่สะอาดแบบคนนู้นคนนี้ใช้อะนึกออกไหมคะแบบแฮนด์รถสกปรกอะไรแบบนี้มันมีการทำความสะอาดแบบทุกคนต่างก็ใช้แต่ว่าไม่มีคนรักษาถ้า เพิ่มจำนวนได้แล้วก็เพิ่มการจัดการการเป็นระเบียบของเอ่อการยืมได้อะก็จะดีขึ้นในส่วนตรงนี้
อย่างยิ่งเลยครับเพราะว่านักศึกษาของเรามีจำนวนมากพอสมควรที่ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองแล้วก็อาจจะต้องพึ่งจักรยานสาธารณะหรือว่า เป็นรถรางของมหาลัยแต่ก็ยังมีจำนวนไม่เพียงพอเหมือนเดิม ถ้ามีการเพิ่มจำนวนของจักรยานสาธารณะก็เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ จะเป็นการดีมากๆเลยครับ
ก็เห็นด้วยครับ แต่ถ้าเพิ่มอ่ะก็อยากจะให้ทางมหาลัย ช่วย เอ่อ ช่วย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 ซื้อรถหรือช่วย ให้มันมีคุณภาพมากกว่านี้ครับ เพราะรถที่ใช้ก็อาจจะ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคุณภาพมากเท่าไหร่
มหาลัยของเราเป็นมหาลัยสีเขียวที่กำลัง support ในเรื่องของ เอส ดี จี Green University ก็คือมันตอบโจทย์อย่างยิ่งกับสิ่งที่มหากับสิ่งที่เรามีจักรยานเพิ่มมากขึ้นทำให้เราอ่ะ สามารถผลักดันในเรื่องของอ่า climate change ได้ด้วย สามารถช่วยโลกของเราได้ด้วย แล้วก็สามารถประหยัดในเรื่องของก๊าซ ที่จะเกิดขึ้นในโลกแล้วก็ ทำให้เราอ่ะ เขาเรียกว่าสะดวกมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องแบบไปใช้รถจักรยานยนต์หรือว่าเราไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะเราสามารถพึ่งพาตัวเราได้ใน
อย่างแรกก็คือการเดินทางไปไปตึกเรียนมันสะดวก เพราะว่า คือเหมือนบางคนอาจจะมีมอจะซื้อมอไซค์ก็ไม่ได้เพราะว่าทางบ้านก็ไม่ได้มีฐานะขนาดนั้นก็คือใช้ใช้จักรยานได้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับใช่
ช่วยในหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคือหนึ่งไปทำงานกลุ่มกับเพื่อน ตอนค่ำจะได้ไม่ต้องรอเพื่อนให้มารับอะค่ะ แล้วก็เราสามารถไปเองได้ แล้วก็ไปเรียนเองได้โดยที่แบบ ไม่ต้องรอรถราง
สามารถสะดวกต่อการเดินทางไปเรียน แล้วก็แบบเหมือนเวลาจะไปเรียนมารอรถรางก็ช้า ถ้าแบบว่ามีจักรยานก็อาจจะแบบเร็วกว่า
อืมนี่ว่า มันจะแบบทำให้นักศึกษาเนี่ยไม่สะดวกในการเดินทางอะอย่างอย่างเช่นคนที่แบบมีเพื่อนเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมแล้วนางไม่มีมอไซค์อ่ะแล้วต้องไปเรียนก็คือต้องเดินไปมันใช้เวลาเออมันต้องแบบ save เวลาตรงนั้นรู้สึกว่าเออมันเสียเวลาเหมือนกันนะที่ต้องเดินไปอะไรเงี้ยแล้วไม่มีไม่มีจักรยานช่วยอะไรเงี้ย
อืมเหมือนแบบ สมมุติไม่มีเพื่อนนะแบบว่า สมมุติ ไม่มีเพื่อนไปเรียนเดินไปคนเดียวอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถใช้บริการแบบไปเอาจักรยานแล้วก็ใช้บริการไปเรียนได้โดยที่แบบไม่ต้องเดินไปกับเพื่อนหรือว่าคนที่แบบไม่มีมอไซค์อย่างที่เขาบอกว่าแบบสามารถเอามอเอาจักรยานเนี่ย ไปเรียนได้มันสะดวก มันรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย
ก็จะทำเหมือนกับอ่า อืมไม่อำนวยในการเดินทางค่ะ แล้วก็ในส่วนของรถรางก็มีจำนวนไม่เพียงพอกับนักศึกษาด้วยค่ะ ก็อาจจะส่งผลให้อย่างอ่าเนาะ
ผลให้อาจจะแบบไปเรียนช้าจากที่เราเดินมันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมคะถ้าปั่นจักรยานก็แบบอาจจะลดเวลาไปนิดนึงเออ
อืม ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่านะครับหลังจากที่อ่ากลุ่มพวกเราเองนะครับได้ลงไปลองใช้บริการจักรยานสาธารณะแล้วเนี่ยกลุ่มพวกเราเองอ่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับอ่าวิธีการใช้วิธีการยืมและวิธีการคืนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นคือประสิทธิภาพของเอ่อจักรยานนะครับว่ามีบางคันที่ชำรุดบางคันที่ไม่พร้อมใช้งานเลยและบางคันที่อ่าให้นักศึกษาได้ใช้และได้ยืมนะครับ และหลังจากที่เราได้สอบถามเพื่อนๆชาวมอปัตตานีบางส่วนบางกลุ่มทำให้เราได้ทราบถึงความคิดที่หลากหลายมุมมองที่แตกต่าง และทำให้พวกเราได้เห็นถึงปัญหาต่างๆในเรื่องนี้ และพวกเราเองก็เริ่มที่จะขับเคลื่อนเกี่ยวกับประเด็นนี้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักศึกษาที่ไม่มีรถจักรยานยนต์ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ ขอบคุณครับ
Nothing sacred, but it's a living. Hey ho, here she go, either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo. She thinks she's made of candy.